เฮ้ยนั่นมันเมโสโปเตเมีย
ใครอะโฟโต้
เราเราจูเลียตไงนี่เบต้าจำได้เหรอเมโสโปเตเมีย
ใครวะ
ใครว่าโฟโต้พวกเธอเป็นใครกันน่ะ
เราว่าไปหาที่นั่นกันเถอะไหมรู้สึกว่าจะยาวแล้วเรื่องเนี้ย เฮ้ยที่นี่มีเสาไฟด้วยอ่ะ
สายไฟด้วย
เฮ้ยมีแอร์
แอร์นี่นะ นี่ต้องใช้ไฟฟ้านี่
ไม่นะเราชื่ออาร์ส่วนเนี่ยโฟโต้
จริงเหรอ
ใช่
มาแล้วเหรอ
งั้นเดี๋ยวเราเอาโน้ตบุ๊กไปชาร์จก่อนนะ
เองมีไฟฟ้าด้วยเหรอ
ไม่รู้
เองลองไปถามดิ
ไม่เองไม่ไปถามอ่ะ
เออเองลองไปถามไม่เป็นไรหรอก
เองก็ไปถามสิ
เองไปเองเองเองไป
เอ้ยกูได้วะ ที่นี่มีไฟฟ้าด้วยเหรอ
ที่ที่เธอมาไม่มีไฟฟ้าเหรอ
ก็เคยมี
ทำไมถึงพูดว่าเคยมีล่ะ
ก็เพราะว่า
แต่ก่อนนะ พวกเราอะใช้ไฟฟ้าแบบไม่ประหยัดเลย ใช้ไฟฟ้าตั้งแต่ตื่นยันเข้านอน ทำอะไรก็ต้องมีไฟฟ้ามาเกี่ยวข้อง ขนาดตอนเช้าอะพวกเรายังเปิดไฟใช้กันเลย ในประเทศอะก็มีการผลิตไฟฟ้านะ แต่ผลิตมาเท่าไหร่อะก็ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน ทางรัฐก็ได้มีการซื้อไฟฟ้ามาจากต่างประเทศ แต่ในการซื้อไฟฟ้ามาแต่ละครั้งอะมันก็มีค่าใช้จ่ายสูง แต่พวกเราก็ไม่เคยสนในเรื่องนี้เลย และไม่เคยคิดด้วยว่าไฟฟ้ามันจะหมดไป และแล้ววันนั้นก็มาถึง
พวกเธอไม่รู้จักพลังงานทดแทนกันเหรอ
พลังงานทดแทนเป็นยังไงอะ
พลังงานความร้อนใต้พิภพ พลังงานความร้อนใต้พิภพเป็นพลังงานธรรมชาติ เกิดจากการที่ใต้ผิวโลกมีความร้อนสูง การผลิตพลังงานไฟฟ้าทำได้โดยการสูบน้ำร้อนจากใต้ผิวโลกบริเวณที่มีความร้อนสูงนั้น ผ่านไปยังท่อที่บรรจุสารจุดเดือดต่ำ ซึ่งพลังงานความร้อนจากน้ำร้อนบริเวณดังกล่าว จะถ่ายโอนแก่สารที่บรรจุในท่อ เกิดเป็นไอที่มีแรงดันสูง ไปหมุนกังหันที่ต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และคุมผลิตเป็นไฟฟ้าต่อไป
พลังงานชีวมวล ชีวมวลเป็นสารอินทรีย์ที่ได้มาจากสิ่งมีชีวิต เช่น พืช มูลสัตว์ หรือขยะชีวภาพ การนำชีวมวลมาใช้เป็นพลังงานไฟฟ้า นั้นทำได้สองรูปแบบ คือ การใช้เป็นเชื้อเพลิงโดยตรงในโรงงานไฟฟ้า และการนำชีวมวลไปหมักจนได้แก๊สชีวภาพ เช่น มีเทน สำหรับใช้เป็นแก๊สหุงต้ม หรือเชื้อเพลิงในโรงงานไฟฟ้าต่อไป พลังงานน้ำขึ้นน้ำลง พลังงานจากน้ำขึ้นน้ำลงก็สามารถเป็นแหล่งกำเนิดไฟฟ้าได้เช่นกัน โดยการสร้างเขื่อนกั้นน้ำที่มีกังหันเชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เมื่อน้ำทะเลขึ้น น้ำไหลเข้าเขื่อน และเมื่อน้ำลง น้ำไหลออกจากเขื่อน จะทำให้กังหันน้ำหมุน และทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าผลิตพลังงานไฟฟ้าออกมา
พลังงานน้ำ การเปลี่ยนพลังน้ำจากเขื่อนเป็นพลังไฟฟ้าทำได้โดยการปล่อยน้ำในเขื่อนลงตามอุโมงค์ส่งน้ำ ซึ่งมีกังหันน้ำที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าติดตั้งอยู่ เมื่อน้ำผ่านเครื่องกังหันน้ำ กังหันจะหมุนทำให้เครื่องไฟฟ้าผลิตไฟฟ้า ซึ่งสามารถนำมาใช้งานต่อไปได้ พลังงานแสงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานความร้อนและแสงที่ใหญ่ที่สุด การใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์ทำได้หลายรูปแบบ เช่น ใช้เป็นพลังงานความร้อนได้โดยตรง ใช้เป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์ การเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าทำได้โดยการใช้เซลล์แสงอาทิตย์ ซึ่งโดยทั่วไปผลิตมาจากสารกึ่งตัวนำเช่นซิลิคอน พลังงานแสงอาทิตย์มีไม่จำกัด สามารถนำมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง การนำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์ในการผลิตไฟฟ้า ต้องคำนึงถึงความเข้มของแสงอาทิตย์ที่ตกกระทบแผงเซลล์แสงอาทิตย์ว่ามีมากเพียงพอที่จะสร้างพลังงานไฟฟ้าหรือไม่ และแม้ว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์สามารถนำมาใช้ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ก็จำเป็นต้องมีต้นทุนในด้านอื่น
พลังงานคลื่น พลังงานของคลื่นจากทะเลสามารถนำมาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า โดยเมื่อคลื่นกระทบกับแผ่นรับคลื่นที่เชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แผ่นรับคลื่นจะเกิดการเคลื่อนที่และทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำงาน จึงเกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้น พลังงานลม พลังงานจากลมสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายรูปแบบ เช่น กังหันลมสูบน้ำ หรือกังหันลมผลิตกระแสไฟฟ้า การเปลี่ยนพลังงานลมเป็นพลังงานไฟฟ้า ทำได้โดยใช้กังหันลม เมื่อลมพัดจนใบพัดของกังหันลมหมุน แกนของกังหันจะทำให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้าเกิดพลังงาน